เทสไมค์อยู่ช่วงนี้ปรากฏว่าไมค์ใช้ไม่ได้ไมค์ ไมค์ไร้สายเห็นไหม ไมค์ไร้สายใช้งานบ่ได้พี่น้อง กำลัง test อยู่หั่นแสดงว่า เสียงไม่เข้าไม่อะไรเลย โอ้อุตส่าห์ซื้อมาตั้งหลายร้อย <laughs> ซื้อมาตั้งหลายร้อย เอาละขอบคุณบ่เป็นหยังครับไม่เป็นไรก็เอ่อไลฟ์ตามสภาพแบบนี้ละ โอ้มื้อเช้าได้ไปปั่นจักรยานมา บ่มีหยังล่ะอยู่นี่ก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่สวนนี่แหละพี่น้องเบิ่ง ต้นหมอกต้นไม้ไปก็ดูไม้ประดงไม้ประดับบ้านประกายเพชรอันนี้ที่เห็นเห็นอยู่มี ไม้ประดับที่ในในบ้านที่มันจะมีประกายเพชร ต้นประกายเพชร เอ่อแล้วก็ บอนสีแล้วก็รวยพันล้านต้นใบแบบ เออบอนสีก็เป็นบอนเอาเป็นสีแบบนี้แหละครับผมสวยงามพี่น้องสีแดงสีเขียวสวยงามสวยงาม ไม้ประดับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรวยพันล้านอันนี้เพชรเอ่อประกายเพชรเนี่ยประกายเพชรที่เห็นอยู่นี่นะที่ยายเขาปลูกก็มีพวกนี้แหละที่เหลือก็จะเป็นพวก เอ่อแคนแคนตัส เอ่อเดือนหน้าอู้ เดือน เออดอกเอ่อกล้วยไม้ก็กำลังจะออก ช่อแตกช่อแล้ว ดอกกล้วยไม้กำลังจะออกว้าว ฮ่า แต่ทำไมมันเหลืองอะ เออ ดอกกล้วยไม้ ทุกคน มีความรู้เรื่องดอกไม้ไหมทำไมมันแตกไอ้มันเหลืองอ่ะ เออ มันเหลือง มันเหลืองกำลังมันเป็นมันออกปีละครั้ง ดอกกล้วยไม้อันเนี้ย แล้วก็มันมีอันนี้อีกอันหนึ่งก็กำลังจะออก อีกไม่นานก็ได้เห็นดอกกล้วยไม้แล้วทุกคน กล้วยไม้นี่ปลูกไว้แบบนี้แหละครับ ผมปลูกไว้ดูปลูกไว้นั่นน่ะ พอเราเห็นแล้วก็มันก็ความสุขทางใจเนาะของเราคนชอบปลูก อืม เนี่ยมันกำลังแตก เนี่ยกำลังแตกช่อแล้ว มันตรงนี้ก็น่าจะเป็นแค่อันเดียวนะเนี่ยถ้าจะออกดอกก็มีช่ออันนี้แหละก้านนี้แหละ ในส่วนโน้นก็จะมี โอ้ไม่ได้เอาเอาตัวนี้ออกอะ ตัวนี้มันของปีที่แล้วเลยมาตัดออกดีไหมเนี่ยเผื่อมันจะมีแตกยอดขึ้นมาอีก ให้มันเป็นดอก เออทำไม อันที่จริงเราต้องตัดออกนะ ปล่อยปละละเลยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ <laughs> ปีที่แล้วเออดอกกล้วยดอกกล้วยดอกกล้วยไม้กล้วยไม้ อันนี้ ลืมชื่อมันขออภัยด้วยทุกคนลืมชื่อมันจริงๆ ใครรู้ก็บอกหน่อยต้นอะไรเนี่ย อันนี้แคคแคคตัส นิ้วงององงอนี่โอ้ยปักนี่ไม่ออกเลยนะเนี่ยปักแล้วไม่ออกเลยเนี่ย ไอ้ปักเสื้อปักอะไรใครนี่เข้าไปเนี่ยโอ้โหแบบ อืมสวัสดีครับผม คุณกิตภูสิทธิ์นะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจครับผมตาลมบน เพื่อนประเทศช่องดอกที่เป็นสายดันมาซอยดัน ของบ่าวเพชรนี่แหละพี่น้อง พ่อลูกเออพ่อลูก พ่อลูกกินเที่ยว พ่อลูกกินเที่ยววันนี้ขึ้นไลฟ์ของช่องพ่อลูกกินเที่ยว แคคตัสกำลังสวยๆงามๆก็อยู่อีกสักเออปกติก็จะไลฟ์ประมาณนี้แหละครับแบบมาดูต้นไม้ต้น เอ่อไม้ประดงประดับที่ปลูกไว้ตรงนี้เออบรรยากาศเออเอ่อหน้าฝนมันก็เขียวชอุ่มอยู่หน้าแล้งก็จะร้อนอีกอย่างหนึ่ง อยู่ต้นประกายเพชร วันนั้นถอนถอนใน ว่าผักกูดก็มีนะผักกูด ผักกูดแต่มันไม่งามมันกินไม่ได้มันไม่ได้กินไม่ใช่กินไม่ได้มันไม่ได้กินเพราะมันไม่งามอันนี้เอาต้น เอาต้นอันนี้มาปลูกไว้ข้างนอกก็คือต้น ดีปลาช่อนอันนี้ดีปลาช่อนเนี่ยมันจะขมๆหน่อยนะกินกับลาบก็อร่อยอร่อยอันนี้ก็กินกับลาบได้เนี่ยกินกับลาบ พวกลาบพวกอะไรลาบทางเหนือทางอีสาน อ้าวจิ้งจิ้งเหลนมีจิ้งเหลนให้ดูอ้าว มันเห็นอยู่เรื่อยแหละตัวนี้ไม่ไปไหนหรอกอยู่บ้านไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนรู้เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ รู้เขาซ่อนเนื้อซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้แหละตัวตัวจิ้งเหลนเขาเรียกจิ้งเหลนเนาะจิ้งจกจะตัวเล็กๆจิ้งเหลนจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็หางก็จะประมาณเนี้ยไม่ค่อยมีขนอะไรหรอก นี่ความภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือต้นมะม่วงนี่แหละ ต้นมะม่วงโอ้แตกยอดดีดีแตกยอดดีจริงเลย ทุกคนนี่ก็แตกยอดแตกยอดแตกยอด ปีที่แล้วคิดดูเลยครับปลูกปลูกปีที่แล้วช่วง จำ มันไม่มันไม่แตกยอดเลยอ่ะมันไม่แตกยอดเลยผมคิดว่าจะเป็นปีหนึ่งนะว่า ปีถัดมาจะได้กินลูกปรากฏว่ามันถึงตอนเมษาก็ยังต้นเล็กติดดินอยู่ พอได้ฝนเข้ามาเท่านั้นแหละโอ้โหแตกยอดแบบพุ่งจูดจูดเลยอ่ะ เออจากที่ต้น ตอนเมษาอยู่แค่นี้เองนะอยู่แค่เนี้ย เอ้ดูตอนนี้เดือนเดือนสิงหาหน้าฝนมันได้ฝนได้ปุ๋ยได้อะไรพวกนี้นะรากก็ยาวแล้ว ปีหน้าก็ได้เอามากินกับน้ำพริกแจ่วแล้วน้ำปลาหวานแล้วเป็นมะม่วงเบา ดูสิเปรียบเทียบกับต้นมะม่วงบ้านบ้านโน้นจะเป็นยังไง ขนุนแล้วก็มะม่วง เขาไม่ค่อยมีหมากหรอกมะม่วงบ้านโน้น ไม่ได้กินกับเขาหรอก เนี่ย ทำไมมันดูเหี่ยวๆต้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันดูเหี่ยวๆหรือว่าเป็นเพราะหน้าเพราะมันแดดมันร้อน อืม ทำไมมันดูเหี่ยวๆโอ้เชื้อราหรือเปล่าเนี่ย เออ สงสัยแล้วเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอกก็ดูแลกันไปถ้ามันรอดก็คือรอดไม่รอดก็ เอาออกแค่นั้นแหละเนาะอืม อ่ะสำหรับคลิปนี้พาดูสวนเล็กๆน้อยๆความสุขทางใจครับผมเจอกัน ไลฟ์หน้านะครับเจอกันไลฟ์หน้ายกมือบ๊ายบายได้นะครับผม ขอบคุณครับผม